ครับสวัสดีครับนะวันนี้นะมาพบกับช่องทอป เพชรเกษมนะครับ นะวันนี้นะผมได้นำเหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดใหม่หนองพระองค์นะครับนะปี 26นะครับหรือเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับนะที่ผมเจอนะจะเห็นเนื้อทองแดงนะครับนะผิวมันปูแบบนี้ นะครับนะวันนี้จะมาแนะนำนะวิธีการดูนะครับง่ายๆนะครับ นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับนะหนึ่งเลยนะครับนะ ให้จดจำใบหน้าให้แม่นๆนะครับ จดจำใบหน้าพระแม่นๆนะครับนะตาคมๆนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับมีความคมมีมิตินะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ นี่โอ้โห คมมากนะครับนี่นะครับ เส้นคอนะครับ ดูความคมนะครับนี่นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองนะครับนะให้จดจำนะครับ เส้นนะครับ นะ ตรงออ่างนะครับจะมีเส้นหนึ่งเส้นนะครับที่ขีดนะครับตั้งแต่หัวอ่างนะครับมาชน นะครับ เห็นไหมครับคมๆหนึ่งเส้นนะครับนี่เห็นไหมครับชัดๆเลย นี่นะครับ นี่นะครับฟอนต์หนังสือต่างๆนะครับแบบนี้นะครับ จุดที่สามนะครับนะที่ต้องควรจำนะให้จำเส้นผมนะครับ นะพลิกทะแยงนะให้จำเส้นผมนะครับ นี่ นะครับ นี่ เห็นไหมครับ จดจำเส้นผมนะครับบริเวณนี้นะครับนะ 3-4 เส้นนะที่จะมีความคมมากๆนะครับนี่นะครับเป็นขีดๆเลยเห็นไหมครับ 3-4 เส้นนี้นะครับนี่คมๆแบบนี้นะครับนี่ชัดๆเลยนะครับนี่นะครับ แล้วดูด้านหลังเหรียญนะครับนะให้จดจำนะครับหูเจาะพระนะครับ นะจำลักษณะการเจาะพระแม่นๆนะครับนะเจาะสวยงามปิ้นออกมาลักษณะนี้นะครับนี่นะครับจดจำแบบนี้นะครับหูเจาะ จดจำให้แม่นนะครับนะแบบนี้นะครับ แล้วมาพลิกข้างขอบพระกันนะครับนะมาดูขอบพระกันนะครับนะเหรียญรุ่นนี้ ดูง่ายมากนะครับดูง่ายมากนะครับมาดูข้างขอบพระกันนะครับ นะครับ ข้างขอบพระนะครับนะให้ เอียงนะครับนะช่วง 8:30 น.นะครับนะจะมีตัวตัดนะครับ นะครับ1จุดนะครับนะ นี่นะครับ นี่ คล้ายๆฟันเฟืองนะครับนะคล้ายๆฟันเฟืองนะครับคล้ายๆฟันเฟืองนะครับผมส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ส่องไปนะครับจะคล้ายๆฟันเฟืองแบบนี้นะครับนะครับและให้จดจำนะครับคีบการปิ้นนะครับนะของเนื้อนะครับนะที่มีหลุดรอดออกไปนะครับนี่ นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เนื้อนะครับนี่ นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ดูง่ายเลยนะครับ นี่จุดจ่ายตังเลยนะครับดูง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวรุ่นสุดท้ายนะครับ นะครับ ใครมีนะครับเหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดใหม่หนองพระองค์นะครับแบบนี้นะครับนะเรายินดีรับเช่านะครับ ราคาหลักร้อยนะครับยังไม่แพงมากนะครับนะครับยังไม่แพงมากนะครับสามารถส่งหาเราได้นะครับนะจำนวนเยอะๆยิ่งดี นะครับ นะครับวันนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเรานะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ